สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WutChaiRealLife กับการเดินทางกับรถไฟ BTS จากสถานีบางบัวไปถึง สถานีสะพานควายนะครับ สถานีบางบัวตั้งอยู่บนถนนพหลโยธิน อยู่ตรงหน้ามหาวิทยาลัยศรีปทุมพอดิบพอดีครับ ตรงด้านซ้ายมือนี้ก็คือมหาวิทยาลัยศรีปทุมนะครับ เวลาในช่วงนี้เป็นเวลาช่วงบ่าย สองโมง สี่สิบห้านาทีนะครับ ชมการเดินทางโดยรถไฟฟ้า BTS จากย่านบางเขนไปถึงย่านสะพานควายนะครับ ตอนนี้เรากำลังขึ้นบันไดเลื่อน ไปข้างบนนะครับ ไปตรง ชานชาลา รถไฟ BTS นะครับ ตอนนี้เราขึ้นมาถึง ชั้นบนตรงชานชาลาแล้วนะครับ บรรยากาศคนไม่พลุกพล่านหนาแน่นมากนะครับ เพราะเป็นช่วงเวลาบ่ายๆนะครับ แต่ตอนนี้ ดูสภาพโดยรอบดูบริเวณโดยรอบของบนชานชาลานะครับ ดู คนไม่ค่อย มีจำนวนมากเท่าไหร่ ตอนนี้รถขบวน BTS กำลังเข้าสู่ชานชาลาสถานีบางบัวนะครับ ตอนนี้ ในสถานีบางบัวนี้นอกจากมีบันไดเลื่อนและบันไดขึ้นธรรมดาแล้วก็ยังมีลิฟต์สำหรับ วัยชราสำหรับคนสูงอายุหรือคนพิการในการขึ้น มาใช้บริการรถไฟฟ้าด้วยนะครับ ดูบริเวณโดยรอบนะครับ บนสถานีนี้นะครับ บนสถานีก็มีทางเลือกอย่างดีสำหรับ ผู้โดยสารคือลิฟต์นะครับสำหรับ คนวัย ชรานะครับ หรือวัยสูงอายุนะครับ ในการมาใช้มาเดินทางบนสถานีนี้นะครับ สะดวกสบายให้บริการ แก่คนวัยสูงอายุหรือคนพิการทางสายตาหรือ ทุพพลภาพนะครับ ด้านซ้ายมือก็คือตึกมหาวิทยาลัยศรีปทุมนะครับ มีต้นไม้อยู่หน้าอาคารนะครับ ร่มรื่นฮะ น่ามาศึกษา มาเรียนมากเลยนะครับ ท่านจะเห็นรางรถไฟยกระดับนะฮะ ไกลสุดหูลูก ลูกตาเลยนะครับ มองไกลๆนะครับ และข้างบนนี้ก็จะเห็นพระอาทิตย์กำลัง ส่อง แสงจ้าออกมาเลยนะครับ ดูพระอาทิตย์ก็สวยงามนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ วันนี้ท้องฟ้าเปิดนะฮะ ตอนนี้เรารอรถไฟอีกขบวนหนึ่งที่จะเข้ามาในสถานีแล้วนะครับ เราจะขึ้นขบวนนี้ไปนะครับ ตอนนี้เราอยู่บน รถไฟแล้วนะครับ รถไฟ กำลังจะมุ่งไปทางสถานี
สถานีต่อไป
เกษตรศาสตร์แล้วนะครับ
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ Next station เกษตรศาสตร์ University
ในมหาลัยเกษตรศาสตร์นี้นะครับ ในช่วงนี้ก็จะมีการจัดงานเกษตรแฟร์นะครับ เขาเริ่มงานตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ แปด กุมภาพันธ์นะครับ ของปีนี้นะครับ จัด เก้า วัน เก้า คืนเลยนะครับ ตอนนี้คือสถานีเกษตรศาสตร์นะครับ แล้วก็จะมีคนลงแล้วก็คนขึ้นมานะครับ ถ้าใครสนใจก็รีบมาเลยนะครับ เป็นปลายสัปดาห์แล้วครับ มาซื้ออาหารซื้อผลไม้ หรือ ดอกไม้นะครับ เป็นพวกจำพวกกล้วยไม้นะครับ ที่งานนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทาง
เสนานิคม
ผ่านเสนานิคมอยู่นะครับ แล้วก็จะเข้าไปสู่สถานีถัดไปคือสถานีพหลโยธิน ยี่สิบสี่ นะครับ ก่อนถึงตัวสถานีนะครับรถไฟก็จะยกระดับข้าม
พหลโยธินยี่สิบสี่ Next station พหลโยธิน twenty-four
สี่แยก รัชโยธินนะครับ ที่ตัดกับถนนรัชดาภิเษกนะครับ ตอนนี้รถไฟกำลังเข้าสู่สถานีพหลโยธิน ยี่สิบสี่ นะครับ ตอนนี้
พหลโยธินยี่สิบ
พหลโยธินยี่สิบสี่ นี้ก็สามารถลงไปเที่ยว
พหลโยธิน twenty-four
ตลาดกลางคืนนะครับ สตรีทมาร์เก็ตได้นะฮะ ด้านซ้ายมือเป็นตลาดแฟร์นะครับ เป็นตลาดของจอร์จแฟร์ ที่ตั้งของตลาดก็อยู่บริเวณของสวนสยามเก่านะครับ ด้านซ้ายมือของ รถไฟนะครับ
Next station ห้าแยกลาดพร้าว
ตรงที่ท่านเห็นนี้คือการก่อสร้างเซ็นทรัลใหม่นะฮะ
Interchange
อยู่ด้านขวามือตรงข้ามสวนสยามเก่านะครับ ตอนนี้รถไฟกำลังเข้าสู่สถานีห้าแยกลาดพร้าวแล้วนะครับ
ห้าแยกลาดพร้าวประตูรถจะเปิดด้าน
สถานีนี้ก็จะมีคนพลุกพล่านมากนะครับมีคนขึ้นคนลง
ห้าแยกลาดพร้าว
เพราะเป็นสถานีที่สามารถเชื่อมกับรถไฟ เอ็ม อาร์ ที ใต้ดินได้นะครับ สถานีนี้ก็สามารถไปเที่ยวที่เซ็นทรัลห้าแยกลาดพร้าวได้ แล้วก็ ยูเนียนมอลล์ด้านซ้ายมือนะครับ ที่อยู่บนถนน ลาดพร้าวได้นะครับ นอกจากนั้นตรงนี้นะฮะเป็นไฮไลท์เลยนะครับ ถ้าเรานั่งรถไฟนะครับ สามารถมองเห็นถนนวิภาวดีนะครับ ที่รถไฟคร่อมไป เป็นช่วงที่รถไฟน่าจะสูงที่สุดบนเส้นนี้นะครับ และสามารถมองไปด้านขวาเห็นสวนจตุจักรนะครับ และก็สวนรถไฟนะครับ อย่างร่มรื่นมีต้นไม้หนาแน่นมากเลยนะครับ ภาพที่ท่านเห็นนะครับ ด้านซ้ายมือและขวามือคือถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ และข้างบนก็จะเป็น โทเวดินแดงดอนเมืองนะครับ เห็นอย่างชัดเจนเลยนะครับ เรามองออกไปจากบนรถไฟไฟฟ้า BTS ตรงนี้จุดนี้นะครับ ดูนะครับ ถนนยาวเหยียดเลยนะครับ สวยงามอลังการจริงๆนะครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นรางยกระดับเข้าไปสู่ศูนย์ซ่อมบำรุงที่ ศูนย์ ตรงหมอชิตเก่านะครับ ตรงนี้ข้างล่างก็จะเป็นลานจอดรถของ ผู้โดยสารหรือผู้คนที่จะมาขึ้น ต่อที่สาย BTS สถานีหมอชิตนี้นะครับ เป็นลานกว้างและจอดรถได้ หลายร้อยคันนะครับ ขณะนี้รถกำลังชะลอนะครับ เพื่อจะจอดลงที่สถานีหมอชิตนี้นะครับ พอออกจากสถานีหมอชิตด้านซ้ายมือก็จะเป็นวิไลวิทยุการบินและก็กรมขนส่งนะครับ และแล้วเราก็จะเข้าไปสู่สถานีสะพานควายในย่านธุรกิจย่าน สี่แยกสะพานควายกันนะครับ
สะพานควาย
ตอนนี้รถกำลังชะลอตัวเพื่อจะจอดตรง ชานชาลาสถานีสะพานควายกันนะครับ ผมก็จะลงตรงสถานีนี้นะครับ เพื่อไปดูวิวทิวทัศน์รอบบริเวณ ชานชาลาของสถานีนี้นะครับ พอลงจากรถไฟเวลาช่วงนี้ก็อยู่ประมาณบ่ายสามโมง สิบสี่นาทีนะครับ เราก็จะเดินไปดูรอบๆบนชานชาลาจากสถานีสะพานควายอย่างนี้นะครับ ดูนะครับ ตอนนี้ขบวนรถไฟที่เรานั่งมากำลังจะออกจากชานชาลา ไปทางสถานี ถัดไปคือสถานีอารีนะครับ ดูนะขบวนยาวเหยียดเลยน่าจะอยู่ประมาณ สี่โบกี้นะครับ มองตามไปนะครับ สุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ ลิบตาเลยนะครับเนี่ย นอกจากนั้นสถานีนี้ก็ยังมีทางเลือกที่ดีอีกสถานีหนึ่งนะครับ เพราะมีลิฟต์สำหรับ คนสูงวัย คนวัยชราหรือคนพิการหรือทุพพลภาพในการ มาใช้บริการบนสถานี BTS แห่งนี้นะครับ มีความสะดวกสบาย นอกนั้นยังมี สะพาน เชื่อมนะครับ ไปสองฝั่งของสถานีรถไฟนี้นะครับ มีทั้งลิฟต์ มีทั้งสะพานบันไดเลื่อน แล้วก็ บันไดธรรมดาให้เลือกให้ใช้ นะครับ ของผู้โดยสารนะครับ ตอนนี้เรามาดูตรงด้านซ้ายมือของสถานีนะครับ มองไปข้างนอกก็จะเห็น ตึกราบ้านช่องนะครับ ตึก ที่เกิดขึ้นมาใหม่นะครับ ทั้งคอนโดชุด หรูนะครับสำหรับ อยู่อาศัย แล้วก็ตึกใหม่ๆที่เกิดบริเวณรอบ สถานีแห่งนี้นะครับ ตอนนี้เรากำลังลงไปในชั้นที่ ขายตั๋วนะครับของ ชานชาลานี้นะครับ เราก็จะ เดินออกไป มุ่งหน้าไปทางสี่แยกสะพานควายกันนะครับ บนสถานีนี้ก็ยังมีร้านต่างๆในการ ขายสินค้าในการบริการให้ผู้โดยสารที่แวะเวียนมา ผ่านมาขึ้น สถานีนี้นะครับ ตอนนี้เรากำลัง จะเอาบัตรนะเสียบผ่าน ช่อง เกตออกไปนะครับ โอเคนะครับ เราเสียบตรงนี้นะจุดนี้นะครับ ประตูก็จะเปิดเราก็จะเดินออกไปนะครับ มุ่งหน้าไป ทาง สะพานเชื่อมซ้ายขวาของ ถนนพหลโยธินนี้นะครับ ออกไปด้านซ้ายนะครับ ลงไปทาง โรงพยาบาลเปาโล แล้วก็ เดินต่อไปดู ความเจริญในย่านนี้นะของย่านสะพานควายแห่งนี้นะครับ ตอนนี้เรากำลังลง จากสถานีนะครับ ลงไป ชั้น พื้นถนนนะครับ ข้างล่างนี้นะครับ ช่วงสะพานควายนี้ปกติรถก็ติดนะครับ ช่วงนี้รถด้านขวามือนะจอดเรียงรายกันเป็นแถวนะครับ มุ่งหน้าไปทางสี่แยกนะครับ สะพานควายกันนะครับ พอเรามาถึงชั้นล่างนะครับ เราก็จะ เห็นนะฮะรถต่างๆมาจอดรอผู้โดยสารอย่างเช่นรถ สามล้อเครื่องนะครับ มีจอดเรียงรายอยู่ รอรับผู้โดยสารที่จะ ต้องการเดินทางต่อนะครับ เพื่อไปในซอยต่างๆนะครับ นอกนั้นยังมีวินมอเตอร์ไซค์จอดเรียงรายอยู่นะครับ ข้างถนนนะครับ ดูสภาพถนนนะครับ มีการปูถนนแล้วก็มีสัญลักษณ์เป็นสีเหลืองแถบสีเหลืองนะครับ ตรงนี้เป็นสัญลักษณ์สำหรับคนพิการทางสายตาในการเดินและใช้ไม้สติ๊กนะครับในการ เรียกว่าในการจับ ขอบทางที่จะเดินตรงไปนะครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็น โรงพยาบาลนะครับ พอเราเดินเลย โรงพยาบาลด้านซ้ายมือก็จะเจอบิ๊กซีสะพานควายนะครับตอนนี้ ตอนนี้เราเดินอยู่บนฟุตบาทด้านซ้ายมือนะครับ มุ่งหน้าไปทางสี่แยกสะพานควายนะครับ ถ้าออกซ้ายไปทางวิภาวดีรังสิตนะครับ ออกขวาไปทาง ปฏิพัฒน์นะครับ ตรงไปเป็นอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ ถ้าจะกล่าวถึงย่านสะพานควายบนถนนพหลโยธินนี้จะมีการพัฒนานะครับ เกี่ยวกับเรื่องการ พัฒนาด้านฟุตบาทนะครับ แล้วก็มีการติดสัญญาณไฟข้ามของคนข้ามระหว่างสองข้างทาง แล้วก็มีปุ่มกดสัญญาณไฟให้ไฟแดง แล้วก็รถหยุดนะครับ พอไฟเขียวคนก็จะเดินข้ามไปตามสัญญาณไฟที่กำหนดไว้ให้นะครับ หลายจุดเลยนะครับบนถนนนี้จากย่านสะพานควายถึงเสาวรีเลยนะครับ น่าจะเป็นย่านแรกๆในกรุงเทพมีการพัฒนาด้านนี้นะครับ เพื่อเป็น ร่องนำทางในการพัฒนาในย่านต่างๆภายในกรุงเทพนี้นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นสะพานเพื่อ ไปข้ามสะพานปฏิพัฒน์ไปนะแล้วก็จะดูบริเวณโดยรอบบน สี่แยกสะพานควายแห่งนี้นะครับ ตอนนี้เรากำลังขึ้นสะพานไปแล้วนะครับ ขึ้นไปชั้นบนนะครับ แล้วก็ อาจจะ พาท่านดูรอบๆบนสี่แยกสะพานควายนี้นะครับ ข้างล่างนี้ก็คือสี่แยกสะพานควายนะครับ ดูการจราจรนะครับในสี่แยกนี้นะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นไปทางถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ แล้วก็จะมีรถที่วิ่งมานะด้าน อันนี้ก็จะไปทาง ปฏิพัฒน์นะครับ นะครับ ตอนนี้เรากำลังยืนอยู่ประมาณช่วงตรง มองตรงๆไปนะครับ ตรงสี่แยกสะพานควายนะฮะ ตึกด้านขวามือก็จะเป็นตึกเดอะไรท์นะครับ เรามองไกลๆไปนะครับ ก็จะเห็นนะครับ รัฐสภาใหม่นะครับ เห็นไหมฮะ เห็นอย่างชัดเจนเลยนะครับเนี่ยนะ ตรงพอดีบน ตรงแยกนี้เลยนะครับ รัฐสภาใหม่หรือเรียกว่า สัปยะสภาสถานนะครับ เป็นรัฐสภาที่ติดแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ มีความสูงอยู่ สี่สิบหก เมตรนะครับ ของเจดีย์จุฬามณี และก็ได้ประดิษฐานพระสยามเทวาธิราชคู่บ้านคู่เมืองไว้บนเจดีย์ด้วยนะครับ ตอนนี้เราลงจากสะพานมาข้างล่างนะครับ อยู่ ด้าน ที่จะไปทางอนุสาวรีย์นะครับ มองความเจริญในย่านนี้นะครับ บริเวณสองข้างของถนนพหลโยธินในย่านสะพานควายแห่งนี้ก็จะ มีการเอา สายไฟสายเคเบิลต่างๆนะครับ ลงใต้ดินหมดแล้วนะครับ ดูถนนสะอาดนะครับ ดูฟุตบาทสวยงามนะครับ สะอาดตาในย่านนี้นะครับ เป็นย่านที่พัฒนาอีกย่านหนึ่งของกรุงเทพเลยนะครับ สวยงามนะครับ ขอชมจริงๆนะครับ ในการพัฒนามีความคืบหน้า ในการพัฒนาในแหล่งนี้นะ ตรงนี้คือจุดที่ มีสัญญาณในการข้ามถนนนะครับ สัญญาณ ไฟในการกดปุ่มเพื่อข้ามถนนไปอีกอีกฟากหนึ่งนะครับ พอกดเสร็จก็จะเห็นไหมฮะ พอสัญญาณไฟเขียวปุ๊บ รถที่แล่นมาด้านขวามือก็ ทุกคันก็จะหยุดอยู่นะครับ นะฮะหยุดอยู่ ก่อนถึงเส้นขาวนะครับ เส้นขาวทึบนะครับ อพอสัญญาณไฟแดงขึ้นปุ๊บรถก็จะออกตัวนะ เป็นระเบียบเรียบร้อยดูสวยงามนะครับ น่าชื่นชมนะครับ รถที่มาตอนนี้เรามาถึงท้ายคลิปนะครับ เรามาถึงตรงหน้าธนาคารออมสินแล้วนะครับและพาท่านเดินทางมาจบคลิปกันตรงนี้นะครับ หวังว่าท่านคงได้รับความเพลิดเพลินในการเอามาชมคลิปนี้นะครับ ขอให้ท่านช่วยกดกระดิ่งกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ในช่อง WutChaiRealLife ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปและขอให้ท่านดูแลรักษาสุขภาพของท่านด้วย สวัสดีครับ